ตรงนี้คือเป็น รีสอร์ทที่เราพักนะคะ เราพักอยู่มัดหมี่การ์เด้นนะคะ เราพักกันอยู่ริมโขงนะคะ ตอนนี้ข้ามมาฝั่งไทยแล้วนะ อยู่ที่หนองคายนะคะ พักอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ที่พักของเราห้องพักของเราก็คือห้องนี้นะคะ มีระเบียงอยู่ด้านหน้านะคะ บรรยากาศภายในห้องพักนะคะ เดี๋ยวพาเขาไปดู หลบหลบ แม่ไม่ได้เลยหลบเลยนะลูกรีบลุกลุกมาหลบหลังกล้องตลอด ลูกลูกนอนเล่นอยู่ดีๆ แม่เปิดประตูเข้ามารีบหลบ <laughs> ไม่ชอบเข้ากล้องจริงๆ
จริงๆการที่ไปอยู่ด้วยกันก็คือพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรับรู้
ก็พอใช้ได้นะคะ คืนละ600ก็โอเคอยู่ค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ถนนคนเดินนะคะ ที่ริมแม่น้ำโขง แถวที่พักเรานะคะ เขาก็เริ่มขายตั้งแต่ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ถึง4 ทุ่มรู้สึกจะถึง4 ทุ่ม ตลอดทั้งแถวเลยนะคะ แล้วก็มีการแสดง โอเคค่ะ คนก็เริ่มทยอยมาแล้ว เดี๋ยวขอเดินดูของทานก่อนนะคะ
ขึ้นชื่อ ต่างเขาขึ้นชื่อคนล่ำคนลือว่าแซ่บหนักหนา สุดล้นพักผ่อนกาย
อันนี้ก็คือบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะคะเขามีการแสดงอยู่ตรง หน้าเวทีนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบมีขายอาหารคนก็นั่งกินตามโต๊ะด้านล่างนี้ได้นะคะ นี่คือที่ริมน้ำโขงนะคะ นี่คือสกายวอล์กนะคะ สกายวอล์กอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ งานที่นี่เขาจะจัดทุกวันเสาร์นะคะ ประมาณ4 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่ม จัดทุกวันเสาร์ค่ะ เป็นตลาดถนนคนเดินนะคะ ที่พักของเราก็อยู่ ตรงด้านหลัง ศาลา ตรงต้น ไม้นั่นนะคะ ที่เห็นต้นไม้สองต้น ใหญ่ๆนะ ที่พักเราอยู่ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากงานนะคะ เรากำลังจะเดินกลับที่พัก เนี่ยค่ะ ลูกชายเดินนำหน้าไปละ ซื้อของมาเต็มเลย ที่พักเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยชื่อที่พักเรามัดหมี่การ์เด้น ค่ะ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศ แถวที่พักเรานะคะ ไม่ไกลจากตรงตลาดที่เขาจัดนะคะ ก็ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ บรรยากาศรอบๆค่ะ ก็มีที่ให้ แขกนั่ง ชมวิวริมแม่น้ำโขงนะคะ หลังจากทานอาหารที่ห้องเสร็จนะคะ ลูกชายก็ไม่ยอมลงมาอีก <laughs> งั้นแม่ก็ขอมาเลาะต่อนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ตรงนั้นก็คือที่เขาขายอาหารกันที่เราซื้ออาหารแล้วก็ขึ้นไปทานกันที่ห้องพัก โซนนี้ก็จะเป็นพวกขายของที่ระลึกของฝาก ของพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยาวไปยันนู้นเลย <laughs> ก็เลยแม่ก็เลยขอมาเลาะ คนเดียว <laughs> เป็นผู้สาวขาเลาะอีก <laughs> เนี่ยค่ะ บรรยากาศริม แม่น้ำ ตอนกลางคืน ฝั่งนู้นก็จะเป็น ประเทศลาวนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆที่พักเรานะคะ ที่เรานอนกันเมื่อคืนนะคะ ลูกชายอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราเตรียมเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ ที่พักของเราก็จะอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย ตรงนี้ แล้วก็ตรงศาลาตรงนั้นที่เราไปเดินซื้อ ของทานกันเมื่อคืนนะคะ ที่เขาจัดถนนคนเดินนะ นี่คือบรรยากาศแถวตลาดท่าเสด็จนะคะ ตอนกลางวันก็ไม่มีของขายอย่างเงี้ยเงียบๆแต่ก็จะมีร้านอาหาร ขายอยู่ แต่แดดค่อนข้างร้อนนะคะ นี่คือบรรยากาศภายในตลาดท่าเสด็จนะคะ ก็มีร้านขาย พวกเสื้อผ้าของกินของใช้อย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็นั่งรอรถไฟอยู่ที่สถานีรถไฟ ที่หนองคายนะคะ จะไปอุดร รอไปค่ะ เพราะว่ารถเราออกเป็นเที่ยวสุดท้าย 6:50 ใช้เวลาวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ไปถึงที่อุดรนะคะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปอุดรนะคะ นั่งรถไฟ โอเคค่ะ เจอกันที่อุดรนะคะ สถานีต่อไป ไปค่ะ จากสถานีรถไฟกำลังเดินไปที่โรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังข้ามถนน โรงแรมเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เดินไม่ไกล นี่คือบรรยากาศที่พักเราคืนนี้นะคะ ในห้องพักก็ ไม่มีอะไรมากนะ เป็นเตียงคู่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบนะคะ มีตู้เสื้อผ้า นะคะ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีทีวี มีน้ำดื่มอยู่ในตู้เย็น มีกาแฟให้นะคะ ชากาแฟให้ฟรี น้ำดื่มในตู้เย็น แล้วก็ มีตู้เซฟ ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็อุปกรณ์ครบ มีฝักบัว rain shower นะคะ แล้วก็ มีระเบียงด้านนอก แต่ว่าวิวห้อง พักเราไม่ วิวไม่สวยมาก มันติดตึก แต่ก็โอเคค่ะ เป็นวิวติดตึก แล้วก็เห็นเมืองนิดหน่อย นี่คือบรรยากาศ ที่รับประทานอาหารตอนเช้านะคะ ที่โรงแรมที่เราพักนะคะ รายอาหารก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มากอะไรมากนะคะ มีข้าว ข้าวผัดข้าวสวย แล้วก็กับข้าว ไส้กรอก ขนมปัง ทั่วไปค่ะ โอเคค่ะ ไปทานอาหารก่อน ตอนนี้เรามาเดินตลาดปรีชานะคะ ก็เดินดูมีของขายเสื้อผ้า ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็โซนของกินจะอยู่ด้านนู้น โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเดินดูของก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสนามบินอุดรนะคะ โดยรถของโรงแรมมาส่งเราถึงที่เลย ส่งฟรีด้วย ดีงามมาก ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ